และในวันนี้นะผม map Fisch ก็อัปเดตอีกเป็นที่เรียบร้อยนะผมโอ้โหขยันอัปเดตมากเลยครับผม map นี้นะผมแตกต่างจาก map ที่พี่เล่นมากเลยนะผมโอ้โหอย่างชอบเลยครับมาผมพี่จะมาสรุปให้ฟังว่าอัปเดตนี้มีอะไรมาใหม่กันบ้างนะผมเริ่มจากเกาะมูสวูดก่อนเลยนะครับผมอีเวนต์ Cursed seas นั่นเองนะอ่าก็จะมีรูปปั้นมานะผมแล้วก็จะมี เอ็น พี ซี โผล่มาด้วยนะตรงนี้จะเป็นทางเข้าไปในถ้ำนะครับผมมาดูกันว่าในถ้ำมีอะไรบ้างนะครับผมแล้วก็คุยกับ เอ็น พี ซี ไปได้เลยนะผมเขาก็จะวาร์ปเราเข้าไปในถ้ำนั่นเองนะหลังจากวาร์ปเข้ามาในถ้ำแล้วใช่ไหมครับผมเราก็จะมาโผล่ในถ้ำแบบนี้เลยนั่นเองนะอ่าบรรยากาศในถ้ำก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะผมมันก็จะมีภารกิจที่เราจะต้องทำด้วยนะผมนั่นก็คือการตกปลาให้ครบห้าร้อยล้านตัวนะครับผมโอ้โหห้าร้อยล้านตัวจริงๆแล้วตอนที่พี่อัดนะครับผมมันไม่ใช่ห้าร้อยล้านตัวนะมันคือ แปดพัน ล้านนะครับผมไม่ใช่ห้าร้อยล้านนะมันคือ แปดพัน ล้านนะครับผมแต่ว่าอันนี้มันน่าจะอัปเดตล่าสุดแล้วนะผมก็คือห้าร้อยล้านนะครับผมอ่ะทุกคนที่เล่นแมปนี้นะผมจะต้องช่วยกันตกให้ถึงห้าร้อยล้านตัวนั่นเองนะผมตอนนี้ตกไปแล้วหกล้านตัวนะหลังจากที่เราตกครบตามกำหนดนะครับผมเราก็จะได้ของรางวัลนะตกเจ็ดล้านนะผมเราจะได้ rubber ใหม่นะผมแล้วก็ตกถึงสามสิบห้าล้านจะได้ฉายาหนึ่งร้อยสี่สิบสองล้านก็จะได้โทเทมใหม่นะผมนั่นก็คือ Curse Totem นั่นเองนะและถ้าเราช่วยกันตกจนถึงสองร้อยแปดสิบห้าล้านนะครับผมบ่อตกปลาใหม่ของเราก็จะเปิดนั่นเองนะอ่าอันนี้เป็นโทเทมใหม่ที่ว่านะครับผมราคาหนึ่งล้านนะครับผมโอ้โหและถ้าเราช่วยกันตกจนถึงห้าร้อยล้านนะครับผมพวกเราก็จะได้เรือฟรีนั่นเองนะครับผมอ่าเป็นไงสุดยอดหรือเปล่าครับผมแต่ว่ากว่าจะถึงห้าร้อยล้านก็น่าจะใช้เวลาอยู่นะครับผมอ่ะแล้วก็ข้างในนี้จะมีบ่อตกปลาสองบ่อนะครับผมอ่านี่ไงเป็นบ่อ Exclusive นะครับผมแล้วก็บ่อเขียวนะในบ่อ Exclusive นะครับผมจะมีปลา Limited แล้วก็คือปลากิจกรรมนั่นเองนะให้เราไว้ตกนะครับผมและในระหว่างที่พี่อัดคลิปวิดีโออยู่นะครับผมผู้เล่นทั้งหมดก็รวมใจกันตกปลาครบเจ็ดล้านพอดีนะเดี๋ยวพี่จะมารับให้ดูนะครับผมว่ามันเป็นยังไงนะดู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 มีคนตกถึงเจ็ดล้านแล้วเราจะได้ของครับผมนี่ของมันก็จะตกอยู่ตรงนี้นี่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 มาเอามาเอามาเอาเคม rubber เย้แล้วได้ rubber ใหม่ไหนวะ rubber rubber นี่ไงรูนดิมเมอร์รูนดิมเมอร์นะอ่ะลองตกดีๆนี่ไง rubber โอ้โหสีแสบตามากไม่ทำไมไม่ตกลงพื้นวะตกลงพื้นดินี่ไง rubber ใหม่เย้เราได้ rubber ใหม่แล้วกว่าจะถึงห้าร้อยโอ้โหเนาะกี่วันวะนี่อันนี้เจ็ดร้อยตื่นขึ้นมาน่าจะสอง สองร้อยล้านนะพี่ว่าตื่นขึ้นมาน่าจะประมาณสองร้อยล้านนะคาดเดาคาดเดาไว้อัปเดตถัดมานะผมจะเป็นในส่วนของที่ craft เบ็ดใหม่แล้วก็ craft เรือใหม่นั่นเองนะอยู่ที่เกาะมูสวูดนะผมตรงออกมาตรงนี้ได้เลยนะผมอ่า จุดนี้จะเป็นถ้ำ เอ เอฟ เค นะผม เราจะต้อง เอ เอฟ เค หาไอเทมเพื่อมา craft เบ็ดหรือว่า craft เรือนั่นเองนะผม หนึ่ง นาทีจะได้ของ หนึ่ง ชิ้นนะครับผม ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะได้ของตรงกับที่เราจะ craft หรือเปล่านั่นเองนะ อ่า ถ้าใครมีพรีเมียมนะครับผม มันก็จะ boost โชคให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ชวนเพื่อนเข้ามาในเซิร์ฟเดียวกัน ห้า คนก็จะบวกเพิ่มไปอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถ้าเรา เอ เอฟ เค ตามเวลาที่กำหนดนะครับผม เขาก็จะเพิ่มโชคให้เราอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะผม รวมๆแล้วทั้งหมดที่เพิ่มโชคได้ก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เต็ม max นะครับผม เวลาเรา เอ เอฟ เค เราก็จะได้ของอยู่ที่ด้านขวามือนะครับผม และที่สำคัญนะการ เอ เอฟ เค ตรงนี้นะผม เรามีสิทธิ์ได้เหยื่อเติมด้วยนะครับผม นั่นก็คือเหยื่อเทพครับผม อันนี้ถือว่าดีใช้ได้นะของพี่เคยได้มาหนึ่งอันแล้วนะครับผม และตอนนี้นะผมหลังจากที่พี่ เอ เอฟ เค มาเราก็ได้ของที่ต้องการเอาไป craft แล้ว สอง ชิ้นนะ เดี๋ยวพี่จะลองไป craft ให้ดูนะครับผม อัปเดตถัดมานะผมจะเป็นในส่วนของตัว skin เบ็ดนั่นเองนะ โดยปกติแล้วนะผมการอัปเดตหนึ่งครั้งจะต้องเอา skin มาย้อมขายด้วยนะผม โอ้โหโคตรชอบเลยครับผมจังหวะนี้ใครมีตังก็ซื้อได้นะผมอ่าชอบอันไหนก็ซื้อกันได้เลยนะผม รวมถึง robber ใหม่ด้วยนะผม สาม อันนะ ถ้าซื้อเป็นแพ็คก็น่าจะถูกกว่าซื้อแยกนะครับผม ถ้าชอบก็จัดได้เลยนะ Sand of Time นี่ไง ได้แล้ว แล้วก็เอาไปยัดใส่ กดตัว E ใส่ โบ๊ะนี่ไง ขึ้นมาแล้ว การที่จะได้ของไอ้พวกนี้เนี่ย เราต้องเข้ามาตรงนี้เนี่ย เข้าไปในถ้ำแล้วก็ เอ เอฟ เค อันนี้ก็จะเป็นเบ็ดฟรีนี่ Rod of Time เบ็ดแห่งเวลา แล้วมันก็จะมีนาฬิกาทรายด้วยนี่ มันคือเรือเห็นไหม Hourglass Boat Hourglass Boat เอ่อ แก้วแห่งเวลา และเพิ่มปริศนาใหม่เข้ามาที่เกาะเพลาฟินนะครับผม อ่า ตรงนี้ก็จะมีประตูตรงนี้นะครับผม น่าจะเป็นแบบทางเข้าลงไปใต้ดินหรือเปล่า อันนี้มันมีนานแล้วนะ ส่วนตรงนี้นะครับผมจะเป็นในส่วนของตัวเสานะ สามเสาหินปูนนะครับผม เป็นเสาหินนะ สามอันนะครับผม แล้วก็จะมีรูปหน้าคนหรือเปล่า ไม่แน่ใจหรือว่าเป็นรูปปลาหมึกนะครับผม อ่า แล้วก็จะมีประตูตรงนี้ด้วยนะครับผม จะต้องหากุญแจมาไขอีกแล้วครับผม โอ้โห ลำบากอีกแล้วครับผม ประตูเก่ายังไม่เคลียร์ ประตูใหม่มาอีกแล้ว อย่างชอบเลยครับผม อัปเดตแต่ละอย่าง สรรหาให้ทำอย่างเดียวเลยครับผม อย่างวันนี้ น้องๆคิดว่าข้างในจะมีอะไรกันบ้าง ผมลองคอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามาดูนะครับผม ส่วนตัวพี่พี่รู้สึกว่าข้างในน่าจะมีเบ็ดอะไรสักอย่างให้ได้แบบเข้าไปซื้อแน่นอนเลยนะครับผม เพราะว่ามีปริศนาให้ทำอย่างนี้ น่าจะมีเบ็ดนะครับผม อ่า อาจจะมีบอสตัวใหม่ให้เราไปสู้ก็ได้นะผม พี่รู้สึกว่าการสู้กับบอสเนี่ย ผู้เล่นของแบบนี้จะชอบมากเลยนะผม เพราะว่ามันตื่นเต้นแล้วก็สนุกนะครับผม ดีกว่าเราตกปลาเฉยๆนั่นเองนะ อ่า ก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้ครับผมว่าข้างในจะเป็นอะไรนะ ไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับผม อ่า ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะผม ถ้าน้องชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ไลด้วย เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับผม